นี่นางนาคนี่เองจะลดความอ้วนเอางี้เดี๋ยวใครจะตบให้นะตบไขมันไล่ไขมันให้
เอาผอมๆเลยนะยาย
ไหนดูสิโอ้โหนางนาค
อะไรอะยาย
โอ้โหนี่มันกี่ชั้นต่อกี่ชั้นมาเนี่ย
พุงหนูไม่ใช่คอนโดนะยาย
เอาเหรอนี่เดี๋ยวยายจะไล่ไขโอ้โหอย่างนี้ไล่มันคงจะช้าเอางี้ดีกว่าหากออกเลยแล้วกัน
เฮ้ยยาย
อะไร
โกยพอยาย ค่อยๆไล่ยายไล่ไปยาย อย่างนั้นนะยาย
เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วไล่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้โหโอ้ย โอ้โอ้โอ้
โอ้โหขึ้นใหญ่เลยทีนี้ขึ้นใหญ่เลยขึ้นขึ้น
ยาย
อะไรวะ
นี่ยายทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ยายจะฆ่าฉันเหรอ
จะฆ่าเองทำไมก็เองมันตายไปแล้ว
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง RightComedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ